ไม่โรยแม้แต่นิดเดียว
ขอบใจพี่มากเลยนะจ๊ะ
ทุกวันนี้มีความสุขดีได้รับใช้กับพระองค์ทั้งฉัตรโมลีและองค์หญิงอัชรา แผ่นดินฉัตรนครนี้มีกษัตริย์ปกครองที่ดี เหล่าราษฎรอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
จ้ะ
และก็พี่ได้เมียดีอย่างกุหลาบ
กุหลาบก็หวังเอาไว้ ถ้าหากว่าลูกของเราโตขึ้นมานะกุหลาบก็จะให้ลูกนะ เดินตามรอยของพี่เป็นทหารรับใช้ชาติเหมือนกับพี่ลอยนะจ๊ะ
กุหลาบคิดถูกแล้ว ลูกโตมา ก็ต้องเป็นทหาร เดินตามรอยของพ่อเขา
ใช่จ้ะพี่
วันนี้เป็นประจำทุกวัน ที่พี่ต้องไปเข้าเฝ้า องค์ฉัตรโมลีองค์หญิงอัชราเผื่อจะมีเรื่อง บัญชาใช้พี่
พี่ลอยจ๋าแต่ว่าเมื่อคืนนี้นะกุหลาบน่ะฝันไม่ค่อยดีเลยกระวนกระวายใจทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ
กุหลาบ โบราณเขาว่ากินมากก็ฝันมากอย่าเอาความฝันมายึดติดตรงนี้เลย
ก็ได้จ้ะกุหลาบไม่คิดมากก็ได้เอาเป็นว่าพี่ไปทำหน้าที่ของพี่เถอะจ้ะเดี๋ยวกุหลาบจะทำกับข้าวไว้รอที่บ้านกันแล้วกันนะจ๊ะ
นะ กุหลาบจ้าจงรอพี่
ได้จ้ะ
เดี๋ยวเย็นนี้จะรีบมา อย่ากังวล นะเมียจ๋า
ท่านผู้ชมที่เคารพ
จะมาใกล้
ในขณะที่เจ้ารอยจะเดินทางออกจากบ้าน
พี่ไปก่อนนะ
เสียงจิ้งจกร้องทัก
เดี๋ยวกลับไปเข้าเย็นกัน
ทำให้เจ้ารอยต้องหยุดยั้ง
พี่ลอย เดี๋ยว พี่ลอยหยุดก่อน
ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนครับท่านผู้ชมที่เคารพ จิ้งจกร้องกันทั่วบ้าน
จงหยุดเถิดเมื่อเกิดประเด็น
กุหลาบ
เมียใจเต้นวิตก เห็นตุ๊กแกจิ้งจก มันตบอก พังพัง เสียงจิ้งจกทักจอดจอกพี่อาจมีเคราะห์ก็ได้ หรือ วันนี้
กุหลาบ
ที่พี่จะไป อาจมีภัยมาขวาง
คิดมากไปหรือเปล่า
พี่ไม่ไป ไม่ได้หรือ เมียนี้ถือ เป็นราง
เจ้ากุหลาบทักท้วงการเดินทาง
พี่ลอย พี่อย่าไปเลยนะ อยู่บ้านกับกุหลาบสักวันเถอะจ้ะ วันนี้ ได้เข้าวังหลวงสักวันได้ไหมจ๊ะ
เสียงจิ้งจก ตกใจ หน้า เมียทำไม เศร้ามอง
กุหลาบใจคอไม่ดีเลย
กุหลาบอย่าคิดมาก
พี่ลอยจ๋า อย่าไปเลยนะ เชื่อกุหลาบนะจ๊ะ กุหลาบใจคอไม่ดีเลย ฝันไม่ดีมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะพี่
เจ้าอย่าคิดมากเลยน้อง อย่าให้อาวรณ์ห่วงหลัง
พี่จ๋า
จิ้งจกทักกันเจาะเจาะ หรืออาจมีเคราะห์ กลางทาง
พี่อยู่บ้านเถอะนะอย่าไปเลยเชื่อกุหลาบนะจ๊ะ
กุหลาบ ธรรมชาติจิ้งจกตุ๊กแก ได้ยินเสียงคนคุยกันมันก็ร้องก็ทักเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่มีอะไรแน่ พี่ต้องเข้าเฝ้าพระองค์ท่านชัยบุรีก่อนอย่าคิดมากนะ
พี่ลอย ตามใจพี่ก็แล้วกัน
เดี๋ยว เย็นนี้เรากลับมากินข้าวเย็นด้วยกัน
จ้ะ
นะ
พี่ระวังตัวด้วยนะ
อย่าคิดมากพี่ไปก่อน
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะพี่ลอย กุหลาบจะรอพี่อยู่ที่บ้านนะ กลับบ้านมาหากุหลาบนะพี่
ไปก่อนนะ
ระวังตัวด้วย
สร้างความเป็นห่วงให้กับกุหลาบผู้เป็นเมีย
คุณพระคุณเจ้า คุ้มครองพี่ลอยด้วยเถอะ อย่าให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นเลย
ลง
คนโบราณเขาถือ